ก็หลังจากที่ดูเรื่อง My Hero นะฮะก็งานออกมาถ้าถือวัดจากเป็นงานเรื่องแรกก็ถือว่าโอเคในระดับหนึ่งนะฮะโดยภาพรวมจากบทซึ่งบทบทแข็งแรงอยู่ระดับหนึ่งอยู่แล้วนะฮะก็สามารถสื่อสารออกมาเมื่อเป็นภาพได้เป็นหนังได้ฮะ <coughs> ถ้าพูดถึงจุดที่ที่ยังยังขาดอยู่ ก็จะมีเรื่องเรื่องภาพเรื่องอะไรอย่างเงี้ยฮะก็คืออาจจะเป็นเพราะว่าเป็นเรื่องแรกอะไรอย่างเงี้ยก็อาจจะยังมีเรื่องการเชื่อมช็อตเชื่อม ภาพหรือขนาดภาพที่ยังแบบไม่ smooth มากอะไรเงี้ยส่วนในเรื่องของการตัดต่อนี่ก็อาจจะมีมีช่วงที่กระตุกบ้างมีช่วงที่ไม่ลื่นไหลบ้างถ้าจะย้อนไปในในตัวบทแล้วก็เท่าที่ผมได้อ่านร่างร่างสุดท้ายฮะ ก็ค่อนข้างที่จะมีมีองค์ประกอบของของบทภาพยนตร์ค่อนข้างครบฮะก็คือมี มีหลักสามองค์ของภาพยนตร์ฮะก็คือมีเป็นเรื่องของใครต้องการอะไรแล้วก็ <coughs> มีอุปสรรคอะไรแล้วก็มีจุดคลี่คลายยังไงฮะซึ่ง พอออกมาเป็นหนังแล้วก็ อา อาจจะมีจุดที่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 ต่างจาก ตัวบทในระดับหนึ่งอาจจะเป็นด้วยอุปสรรคของ ถ้าเดาๆแล้วน่าจะเป็นอุปสรรคของ location นักแสดงแล้วก็อุปกรณ์บางส่วนอะไรเงี้ยฮะแล้วก็สภาพทีมงานอะไรเงี้ยครับก็แต่โดยรวมก็ถือว่าโอเคฮะในในระดับของคนที่ทำหนังเรื่องแรกแล้วก็ เหมือนเป็นงานทดลองประมาณนี้ฮะ
ปิ๊งเป็นโครงการที่สสส โดยแผนงานทุนอุปถัมภ์เชิงรุกเป็นผู้สนับสนุนการผลิตเท่านั้น หากมีข้อผิดพลาดจากการผลิต เผยแพร่ ทำซ้ำ ดัดแปลง หรือแจกจ่ายทั้งภาพ เสียง และข้อความของสื่อชิ้นนี้ นับเป็นความรับผิดชอบของผู้รับการสนับสนุนเพียงผู้เดียว
วันนี้นะคะเราจะมาเรียนเรื่องท้องถิ่นของเราค่ะ จังหวัดที่เราอาศัยอยู่นี้นะคะ ก็คือจังหวัดอุทัย ใช่ค่ะ เก่งมาก จังหวัดอุทัยธานีของเรานะคะ มีผืนป่าที่สำคัญที่สุดเลย นั่นก็คือผืนป่าห้วยขา อ่าและที่ขาดไม่ได้เลย เราต้องขอขอบคุณคุณลุงสืบนาคะเสถียรใช่ไหมคะ ใช่ค่ะ ลุงสืบนาคะเสถียรที่เรารู้จักกันเนี่ยท่านเป็นคนที่ทำให้ป่าห้วย ผาแข้งของเราเนี่ยนะคะ เป็นมรดกโลก อ่ะมาถึงตอนนี้ก็ใกล้หมดเวลาเรียนแล้วนะครูสั่งการบ้านเลยแล้วกัน หยุดเสาร์อาทิตย์นี้ครูมีการบ้านให้นักเรียนทำหนึ่งชิ้น ให้นักเรียนไปเขียนชื่อฮีโร่ของนักเรียนฮีโร่คนไหนที่นักเรียนชอบ เช่น พ่อแม่ คุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายใครก็ได้ หรือว่าคุณครูเองก็ได้ค่ะ ตอนนี้นะคะก็หมดชั่วโมงครูแล้ว และอย่าลืมการบ้านมาส่งครูนะคะ โมเดล
ชัยไปกินข้าวก่อน แล้วค่อยมาทำต่อไป
ครับ ตาจ๊ะ
อะไรของเองอีกล่ะ
พรุ่งนี้ตาเข้าป่าใช่ไหมจ๊ะ
อืม
ครูบอกว่าให้เขียนเรียงความเกี่ยวกับฮีโร่ในดวงใจ ฉันจะเอาตาไปเขียน พรุ่งนี้ฉันฉันขอเข้าป่าด้วยได้ไหมจ๊ะ
ไม่ได้
ทำไมไม่ได้ล่ะจ๊ะ
เอ๊ะ ไอ้นี่ บอกไม่ได้ก็ไม่ได้สิวะ พูดมากจัง กินกินเข้าไป
น้าน้ารู้สึกยังไงกับตาผมครับ
ใคร ใครตาเอง
ก็ตาอยู่ไงครับ น้าไม่รู้จักเหรอครับ
ทำไม แต่อยู่แกก็ไม่เห็นทำอะไรนี่ ไปไปไปกลับบ้านไป
กินกินข้าวซะ
วันนี้ผมแอบตามตาไปได้แหละ ผมไม่คิดว่า
แล้วเองเนี่ยมันไม่เชื่อฟังเลยใช่ไหม
ทำไมตาทำแบบนี้ คนอื่นเขาอนุรักษ์ แต่ตากลับ
ที่กูทำไปอย่างเงี้ย คิดว่าทำเพื่ออะไรฮะ เพื่อความสนุก หรือว่าสะใจอย่างนั้นใช่ไหม ไอ้ที่มึงกินอยู่เนี่ย คิดว่ามันลอยมาเตะปากเอาง่ายๆอย่างนั้นเหรอ แล้วที่มีอยู่มีกินทุกวันเนี่ย คิดว่าได้มาจากความดีที่อนุรักษ์คุ้มครองป่าอย่างนั้นเหรอ
อย่างนั้นมันก็เป็นความคิดของผม
เฮ้ย
ครับกลับมาพูดคุยกันต่อนะครับ เห็นไหมล่ะครับว่าผลงานของน้องๆทีม ดี เอ็น เอ นะครับกับภาพยนตร์สั้นเรื่อง My Hero นั่นเองนะครับน้องๆนะครับบอกไว้ก่อนว่ามาจากโครงการ Pink นั่นเองนะครับกับหัวข้อที่ส่งเข้าประกวดนะครับคือ สิบ เรื่องเล่าจากผืนป่าตะวันตกนั่นเองนะครับและน้องๆยังได้รับรางวัล Popular Vote ด้วยนั่นเองนะครับสำหรับโครงการนี้ก็เรียกได้ว่าฝีมือไม่เลวเลยทีเดียวกับผลงานเพียง เก้า นาทีเท่านั้นนะครับเห็นไหมล่ะครับว่าการที่เราจะทำอะไรสักอย่างขึ้นมานะครับไม่จำเป็นจะต้องใช้เวลามากมายนะครับถ้าเราตั้งใจกับมันจริงๆแน่นอนว่าผลงานของคุณต้องออกมาดีแน่เลยนะครับมาพูดคุยกับน้องๆกันต่อนะครับกับน้องดาและน้องอ้อหลังจากที่คุณผู้ชมได้ดูไปแล้ว เราคิดว่ามีอะไรจะต้องปรับปรุงในหนังเรื่องนี้หรือเปล่าครับน้องดาวว่าไง
จริงๆก็อยากจะปรับปรุงเรื่องการเตรียมงานเพราะว่าจริงๆเหมือนกับว่า
ครับ
ก็ช่วงอยู่ในช่วง
เตรียมไม่ค่อยทันใช่
อือหือ
ช่วงติดสอบ
ช่วงสอบ
กัน
อ๋อนี่ช่วงสอบเหรอครับที่ทำหนังเรื่องนี้ขึ้นมา
สอบ สอบเสร็จแล้วก็นั่งรถไปถ่ายเลย
ใช่ค่ะ
ครับ
ก็คืออ้อยังติดอยู่ในช่วงสอบด้วยดาก็เพิ่งพ้นจากช่วงสอบมาได้สักพักก็เลยไม่มีเวลา
สุดยอดสุดยอด ครับ แล้ว โอ้ช่วงสอบนี่คือช่วงสอบที่จะเข้ามหาลัยด้วยใช่ไหม
ไม่ใช่ค่ะ
สอบ
สอบ final
สอบ สอบสอบของ
นี้
midterm ของมหา
midterm ของมหาลัย
อ๋อ
ลัย
แล้ว
อ๋อมหาลัยแล้ว
ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อถือว่าสละเสียสละเวลาพอสมควรเลย
ก็ตอนแรกก็จัดเวลามันไม่ลงตัวกันก็คืออ้อก็สอบดาก็สอบก็คือพอถ้าดาสอบเสร็จอ้อก็จะสอบ
โอเคต่อ อืม ครับ อืม
ก็เลยต้อง
ไม่ตรงกันอ่ะอือฮึ
ใช่ก็เลยต้องเอายังไงสรุปก็โอเคก็ให้ให้ดาเป็นตัวหลักยึดยึดไว้ก่อน
ครับ ปัญหาที่เกิดขึ้นคือมีอะไรบ้างครับที่เราไปถ่ายทำมา
หาป่าใช่ไหม
ก็คือ จริงๆมันเป็นเรื่องของ location นะคะเพราะว่าถ้าเกิดใช้สถานที่ของอุทยานจริงๆอ่ะ
อือฮึ ครับ
เราจะต้องยื่นเรื่องไปประมาณสิบห้าวันซึ่งตอนนั้นเราสอบอยู่
อ๋อ ครับ
ใช่เราก็เลยแบบไม่สามารถทำได้
แล้วก็ระยะทางก็ห่างด้วยนะอุทัยธานีกับกรุงเทพ
ใช่ครับแล้วเราส่วนตัวน้องอ้อล่ะน้องอ้อคิดว่าส่วนตัวเราอ่ะเราคิดว่าเราอยากจะปรับปรุงอะไรอีกถ้าเราได้ทำได้ร่วมงานกับเพื่อนที่แบบทำหนังสั้นขึ้นมาอืม
ใช่
ก็ความพร้อมด้วยแบบบางอย่างมันยังไม่ลงตัวมันเป็นงานแรก
อืม ครับ อืม
มันก็ต้องฝึกไปเรื่อยๆทั้งเขียนบททั้งเตรียมงานหลายอย่าง
ครับ อืมแล้วส่วนตัวเราเราคิดว่าเราจะ
ค่ะ
ทิ้งหนังสั้นไหมหรือว่า
ไม่
ก็โอเคเราเรียนกันคนละมหาลัย
ค่ะคนละคณะ
แน่นอนว่าแล้วถ้าน้องน้องดาเขาอยากบอกว่าเออติดต่อเฮ้ยให้อ้อมาเล่นหนังสั้นให้หน่อยอย่างเงี้ยเอาไหม
ก็ได้
<laughs> โอเคนะครับก็คร่าวๆนะครับที่ ได้พูดคุยกันไปนะครับกับน้องดาและน้องอ้อเห็นไหมล่ะครับว่าน้องดาดูง่ายๆเลยนะครับว่าต่อในสาขาภาพยนตร์ด้วยใช่ไหมครับที่มหาวิทยาลัยรังสิตนะครับแน่นอนว่าอนาคตต้องติดตามเป็นอย่างยิ่งเลยนะครับแน่นอนว่าถ้ามีหนังสั้นดีๆอย่าลืมรายการแกลเลอรี่ด้วย <laughs> นะครับส่วนน้องอ้อนะครับก็ขอให้ประสบความสำเร็จในการเรียนต่อมหาวิทยาลัยนะครับก็ทั้งคู่ก็เพิ่งจะเข้าปีหนึ่งเท่านั้นเองนะครับยังไงก็ตั้งใจเรียนแล้วก็สู้ๆแล้วกันนะครับแล้วก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอขอบคุณน้องดาและน้องอ้อนะครับที่ขอบที่ส่งหนังร่วมส่งผลงานหนังสั้นดีๆเข้ามานะครับทางรายการก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆมามอบให้นะครับ อ่ะ ขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่ะขอบคุณครับ
ค่ะ
อ่ะสุดท้ายนี้นะครับก็ก่อนจากกันไปก็อยากจะให้ทั้งสองคนนี้หลังจากผ่านประสบการณ์การทำหนังมาแล้ว ก็อยากจะให้พูดถึงอาจจะมีน้องๆทางบ้านที่ดูอยู่นะครับหรือว่าเพื่อนๆเราที่อยากจะทำหนังสั้นแต่ไม่ได้ส่งเข้าประกวดเหมือนเรา อยากจะให้พูดถึงคนที่กำลังดูอยู่นะครับอาจจะให้กำลังใจเขาบ้างอ่า น้องดาครับ
ก็ ใครที่กำลังทำอยู่นะคะ ก็เหมือนกับว่าก็ฝึกไปเรื่อยๆ โดยจริงๆอ่ะตอนนี้มันโลกมันเปิดกว้างขึ้นก็คือเรามีอินเทอร์เน็ตที่เราจะใช้ค้นหา
อืม
search ข้อมูลอะไรก็ได้ ก็จะมีวิธีการเขียนบทของพวกโปรโปรอะไรอย่างนี้เขาก็จะแบบมาโพสต์ไว้อะไรอย่างนี้
อือฮึ
แล้วก็ก็ถ้ายังไม่อยาก แข่งก็อาจจะลองเขียนขึ้นมาแล้วก็ลองถ่ายเล่นๆกับเพื่อนดูอะไรอย่างนี้สนุกสนุกอัพลง YouTube อะไรเหมือนที่เขาทำกัน
อืม ครับ
ลองมาแชร์ความคิดกันเพราะความคิดของแต่ละคนมันก็ไม่เหมือนกันให้ข้อคิดกับคนอื่น
อือฮึ
ค่ะ
นี่ก็เป็นคร่าวๆนะครับที่ได้พูดคุยกันนะครับถึงผลงานหนังสั้นของน้องๆ เรื่อง My Hero กับน้องๆทีม ดี เอ็น เอ จากโครงการปิ๊งนะครับกับ สิบ เรื่องเล่าจากผืนป่าตะวันตกนั่นเองนะครับสำหรับในช่วงนี้นะครับ Movie Idea ก็หมดเวลาแล้วนะครับ เดี๋ยวเราสามคนต้องลากันไปก่อน สวัสดีครับ